ฮ่ากลับมากับ EP นี้แล้วก็ challenge เราผ่านไปแล้วแอบไปเล่นนอกรอบมา <laughs> โอเคของเราได้มาเท่านี้ก็คือของเวลหนึ่งอะแหละ
นี่
แต่เราก็รู้สึกว่า
ของเวลหนึ่ง แต่ก็ได้เยอะขึ้นอ่ะ
ใช่ สบายใจละ โอเคแล้วก็ เทอร์โมมิเตอร์อยู่ไหนวะอยู่นี่
เออเทอร์โมมิเตอร์ขั้นแรกเป็นไงวะอ๋อโหเหมือนเดิม
มันใช้ยังไงวะ
ดูหลอดแดงหลอดแดงตรงกลางอะ
คือไม่ต้องกดคลิกขวาเลยเลยเหรอ
ไม่ต้อง ดูหลอดแดงอย่างเดียว
โอเค โชคดีมีใจโชคชัยมีวัว
อู้
ประตูนี้เปิดไม่ได้เอ้ยไม่ใช่ซ่อนไม่ได้ อ้าว
นั่นหนี
เราเตอร์อยู่ข้างล่าง
โอเค
เดี๋ยวต้องหาของต้องสาบด้วยเผื่อแบบได้เล่น ไม่ต้องหาแล้วเจอแล้ว
กระจกใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่เป็น วงแหวนเวท เอาไว้อัญเชิญผี โอเค ถือว่าดีนะเพราะว่ามันจะได้มันทำ quest ถ่ายรูปผีได้ง่าย
อือฮึ ไอ้เหี้ย
ไม่มีไพ่อุยจาเอ้ยไม่มีไพ่
ไอ้เหี้ยซ่อมไม่ได้
ส่วนใหญ่ซ่อนไม่ได้
เอาไงทีนี้ เดี๋ยวเหลือห้องด้านล่างห้องด้านล่างมันยังไม่ได้เช็ค เฮ้ย ห้องครัว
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 กี่เท่าไหร่
มันขึ้น3
3เหรอ
แต่เหมือนมันเหมือนเดินผ่านอะ ขี่มันเดินผ่าน มันไม่ได้ขึ้นนานมันขึ้นแป๊บเดียว
วางไว้เลย ไปเอาของมา โอเค เจิบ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 อาเชิบอาเชิบ ฟึบเอา crucifix ไปด้วยเลยเดี๋ยวผีลาย <laughs>
ผีลายทีหนึ่งจากกรีด
คือ กันเอาไว้เผื่อเป็น demon เพราะว่า demon มันไล่ได้ตั้งแต่นั่นเลยอะตั้งแต่ sanity 100%เลย
ไอ้เหี้ย70กระโดดแล้วไอ้เหี้ย
ชึบชึบชึบ ประเด็นคือไม่มีที่แอบ ห้องนี้แอบได้ไหม ไอ้ห้องนี้แอบได้
โอ้โหสว่างจ้า
เนี่ย ข้างในอะห้องสีฟ้าแอบได้ หวังว่าผีจะไม่ fake news <laughs> ไม่ชอบเลยอ่ะก็คือไม่ชอบ
โอ้โหเวียน
Wraith อย่างหนึ่งนะ Wraith อ่ะมันข้อดีคือมันหาหลักฐานง่าย แล้วก็เดาตัวผีง่าย แต่ข้อเสียคือมันสามารถ teleport มาหาเราเพื่อให้เรางงห้องผีได้
เอาเกลือไปวาง โอเคห้องใต้ดินไม่มี
เสียงอะไร
ห้องใต้ดินไม่มี ไอ EMF อะห้องใต้ดินไม่มีขึ้นไม่ขึ้น
โอเค
เดี๋ยวกูปล่อยไปตรงนี้แล้วกัน ดอทที่แม่งเป็นแบบเมาส์ปากกา เอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เขย่าขวดเขย่าขวด
อ๋อ ไอ้เขย่านี่คือนั่น มันความสว่างกำลังจะหมด เพราะว่ามันจะสว่างแค่1 นาทีแรก โคตรเกลียด DOTS อันนี้เลย DOTS ที่มันเป็นปากกาโง่ๆนะ <laughs> อยากอัปเกรด DOTS เร็วๆเลยอะ
ดอทอันนั้นแม่งคุณค่าเยอะกว่าชิบหายเดี๋ยว แต่ ไม่ โมชั่น เออเฮียพอปรับขึ้นเป็น 2.0 แม่ง แมปเนี้ยโอเคขึ้นแต่แมปเฮียนั่นไม่ช่วย
<laughs> โอเค ชึบ เอาล่ะปี เรามา อะไรวะ เรามา เอ้ย ghost event
อุ้ย
เฮ้ย
เฮียแตกต่อหน้ากูสอง
เนี่ยพอมันแตกนะ ก็คิดว่าเป็นแม่อีกอะ <laughs> แม่มีอะไรบ้าง EMF ไม่มี Ultra ไม่มี Ghost Writing ไม่เขียน Freezing ไม่มี Spirit Box เดี๋ยวไปคุยกับมัน Ghost Orb ไปเช็ค Ghost Orb ดิ
กำลังดูอยู่ โอ้โหกูเกลียดกล้องเฮียนี่ชิบหาย
<laughs>
เอ้ยกระพริบ ห้องครัวถูกแล้ว แต่แค่มันไอเนี่ยไอ้เฮียมึงเดอะ
โถเอ้ย กล้องเอ้ย <laughs> มันจะเห็นอะไรไหมเนี่ยกล้อง ตายโหงเลย กล้องราคาต่ำ โอ้ยไอบริษัททุนต่ำเอ้ย <laughs> ไปเปิดเราเตอร์
เฮียตกไอ้เฮียกูดุ้งเลยจ้ะ เดี๋ยว มันจุดไงวะ
จุดอะไร จุดอะไร
โอ้มันเป็นไอ้เหี้ยมันเหมือนไม้ขีดไฟ
ใช่มันก็คือไม้ขีดนั่นแหละ อ่ะ มันไม่ได้ปิดเราเตอร์ แต่แค่มันพังหลอดไฟทิ้ง ใช่มันพังหลอดไฟทิ้ง มีห้องไหนที่มันยังไม่พังหลอดไฟมั่งเปิดแม่งเลยห้องกูไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ขีด ไม่ขีด
ไม่
ไม่ขีดตาพญานาค
เดี๋ยวแปลของเพิ่ม
เหลืออะไรมั่งที่ยังไม่ได้เอามา motion sensor กับ
ติดแล้ว
อ๋อไปคุยกับมัน
ซาว มึงต้องคุยเดี๋ยวกูถ่ายรูปไว้ดีกว่า
งั้นเอาเทียนไป เอาเทียนไปวางในห้องครัว
เทียนอันกระจิตริดมาก
<laughs> ขอปิดไฟก่อนนะ
เอ้า
ไปกูปิด
ตกใจ
How old are you? ปุ๊บเชี่ยแม่มึง
โอ้ แล้ว
<laughs>
มันเล่นกูแล้ว
มันก็ไม่ใช่ spirit box อ่ะ
มันเล่นกูแล้ว
คือมันยังไม่พูดอ่ะมันแค่แห่อ่ะ
ออกไปจากที่นี่ เดี๋ยวนี้
มันเลยไม่การันตีอ่ะมันไม่การันตีว่าใช่อ่ะ
เชีย อยากไหมอยาก
ต้องการ ghost hunt crucifix ทำงานโอ้ crucifix หรือเลยจะเชื่อ motion sensor เอา motion sensor ไปติดไป คราวนี้มันน่าจะปิดเราเตอร์จริงๆละ ใช่มันปิดจริงๆอุ้ยจะตกใจ
กูเอง
ไม่ใช่ มันเอาไม้ขีดมาจุดตกใจหมด โอ้ยไม้ขีดคุณภาพ โอ้ย มองไม่เห็นเลย เราเตอร์อยู่ชั้นไหนเนี่ยชั้นล่างนี่หว่า คุณภาพไม่ขีด พญานาคดีๆนี่เอง <laughs>
เฮ้ยเทียนดับ
เฮ้ยทำไมมาเป่าตรงเนี้ย เป่ากูจุด อ๋อมันไส้เทียนหมด อะไร เสียงรถ
รถ
มัน interact ไปหมดเลย Where are you? Are you here? ปิดแม่งเลย
เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไร <laughs> มันจะไล่ดีๆไหม
มีซะแล้ว
<laughs> คือ quest ยังไม่ผ่านสัก quest เลย <laughs> เอ้ยไม่ขีดมีหมดด้วยเหรอ <laughs> จุดก็จุดเล่นเลย
เหี้ย โอ้
จะไม่ขวัญ หรือต้องเอา crucifix อันนึงอะ ไปตรงโต๊ะที่มันดับเทียน ไปลองดู เดี๋ยวตัวกูโล่งได้ไงเนี่ย โอเค มันยังไม่ได้ปิดเราเตอร์โอเค
เฮ้ย
อย่าแห่นี่จะต่อยเลยต่อยผีโชว์ดีไหมเนี่ย
มันเป็น เฮ้ยมันเป็นก้อนควันๆอ่ะเหี้ย
<laughs> ก้อนควันมันไอจากปากเราเนี่ยแหละ โอ้ sanity เราต่ำเหมือนกันนะ คือผีไล่แน่อะ คือไล่แน่ๆอะแน่ๆเลยอะ <laughs> เอากล้องไปตั้งตรงโซฟา เอา DOTS ด้วยเอา DOTS ไป ไอ้กล้องทุนต่ำเอ้ย มันซื้อบริษัท ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร ไม่มี คิดเอง วายตกใจหมด เอาดอกไปดิ ทิ้ง จะถือโชว์ทำไมเรา
ไอ้นี่กูกำลังงงปุ่มมันแข็งนี่กดไม่ออก
เกลียด DOTS เวอร์ชันนี้จริงๆ <laughs> ไปเช็คกล้อง โห มันเล่นเราแน่แน่ <laughs> เปลี่ยนกล้องเลย ไหนดูซิปิดไฟฉาย มันจะเห็นอะไรไหมเนี่ยเหลือจะเชื่อ <laughs> มันดูไม่เห็นอะไรเลยอะ เอ๊หรือว่า มันเป็นแมนน่ะแหละแค่อีห้องเนี้ยมันมืด มันเลยย้ายที่ แต่เราก็ไม่เคยเปิดไฟห้องครัวนะหรือเปิด หรือเคยเปิดวะ <laughs>
เหมือนเคยเปิด
ก็เป็นไปได้เพราะแมวมันจะย้ายไปตามห้องมืด ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องไปเปิดไฟทุกห้องเพื่อบีบมันกลับเข้า มาในจุดที่เราจะต้องการให้มันอยู่ ถ้ามันเป็นแมวจริงๆนะ
วัว motion sensor ไปติดหลายรอบแล้วมันก็ไม่ติดมันก็ไม่สแกนติดนะแสดงว่าแม่งก็อันเนี้ยแหละ
งั้น มีแค่วิธีเดียวเปิดเราเตอร์เอ้ย เปิดไฟทุกดวงยกเว้นห้องผีที่เราอยากให้มันอยู่ คราวนี้เราอยากให้มันอยู่ห้องโซฟา
เอ้ย ไอ้เหี้ยมันปิด เดี๋ยวกูดูให้
<laughs>
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย อุ้ยคานผีคาน
ทำไมเจ๊แกรุนแรงกับเราจังเลย <laughs> ไม่มี ghost orb ใช่ไหม
ผีคานมันคานไปตรงนู้นอะ หายแล้ว
แกรุนแรงกับเราเฮ้ย ทำไมของกระจัดกระจาย ทำไม Poltergeist เปล่า Poltergeist มีอะไรวะ <laughs> Poltergeist มี ghost orb ไม่มี DOTS ไม่มีโอเค Spirit Box ต้องคุยกับมัน Freezing ไม่มี Ghost Writing ไม่เขียนสักที Ultraviolet
มองไม่เจอ
มานี่หน่อย มานี่มานี่
ให้กูอะไรไปบ้างอะ
วิธีไม่ต้องทดสอบวิธีทดสอบ poltergeist มีวิธีเดียวเอาของไปกองรวมกัน
เอ้ยเอ้ยหัน
อะไร มานี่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  ปิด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  ปิดปิดไฟฉาย เดี๋ยวลองดูว่าออกไปรองเท้าจะกระจายมากแค่ไหน
โอเค
แต่เรายังไม่ชัวร์นะยังไม่ชัวร์ ต้องให้มันทำความสามารถ
ประตูเปิด
แล้วประเด็นคือหนูจะรู้ได้ยังไงว่ามันเลิกฮันแล้ว <laughs> ไอ้ ผีผ่าน motion sensor have a member of your team escape ghost จะทำยังไงอะคือต้องให้ผีเห็นตัวเราก่อนหรือไงเพราะเมื่อกี้มันก็ฮันนะ crucifix ก็ไม่ทำงาน ผีมันอยู่ห้องไหนกันแน่วะเนี่ยทำไม crucifix ไม่ทำงาน เลิกฮันเลิกล่าแล้วมั้ง
โอ้
เนี่ย ไม่กระจายเลย อยู่ที่เดิม ไม่ได้ปิดไฟ
ไม่ใช่แมว ไอ้เหี้ย
ไล่แล้วเหรอ
เปล่า เหี้ยเธอไอ้แบกกู อุ้ย
อะไร
เกลือไม่เหยียบหนังสือไม่เขียน ล่า
ไม่นั่น ghost event
เอา
ใช่พอถ้าล่าเมื่อกี้กูเห็นตัวมันมาไล่กูจริงๆจังๆเลยแหละแต่มัน ตกใจหมด เฮ้ยมาเป็นเงาด้วย มาซะเด็กมาซะน่ารักเลย แหมผีลูกกอก
โอดีเวน โอ้ยเหี้ยเข้าไม่ได้
เอื้อ จนแดก
ฮะโดนแดกเหรอ
โดนแดก โดนแดก
ไม่
ไม่ใช่โปรโตไกด์รู้แล้ว คาดว่า เรากำลังรับมือกับ Revenant <laughs> อีกแล้วเหรอ <laughs> อีกแล้วเหรอ
มันวิ่งเร็วเหรอ
มันเร็วมาก
มึงเข้ามาอย่าง
<laughs> คิดว่าเป็น Revenant คิดอย่างนั้นก็คิดอย่างนั้น <laughs> Revenant มีอะไรบ้างหลักฐานอะ ถ้าเป็น Revenant ก็ EMF ไม่มี Ultra ไม่มี Ghost Writing Freezing Temperature Spirit Box ไม่มี แล้วก็ Ghost Orb ถ้า Ghost Orb Ghost Writing เดี๋ยวไปดูแป๊บ กูเป็นผีกูดูได้ <laughs>
อะไรแบบนี้
ไม่เขียน
ผีแล้ววะ
ไม่เขียนเลยเหรอ หนังสือเราวางไว้2เล่มไม่ใช่เหรอ เป็นผีกู
เอาไงอ่ะ
ดับรถเองได้ไหมเนี่ย กูก็คิดว่า Revenant อ่ะ มันรีบวิ่งเร็วมากอ่ะ มันมีตัวไหนวิ่งเร็วอีกวะ ถ้าเห็นเรา เราวิ่งเร็ว หรือฮันตุเหรอ ฮันตุมันคืออะไรวะ ฮันตุ
ยิ่งอุณหภูมิต่ำยิ่งวิ่งไว
ก็เป็นไปได้ เพราะเมื่อกี้ไฟมันดับ และถ้าฮันตุ มีอะไรมั่งล่ะ ถ้าฮันตุ EMF ไม่มี Ultraviolet มี Ghost Writing ไม่มีเลยไม่เขียน Freezing Temperature Spirit Box ไม่มีเลยไม่พูด แล้วก็ Ghost Orb เช็ค Ghost Orb เช็ค Ghost Orb เท่านั้น มีแค่ทางเดียวละ
กล้องคุณภาพราคาถูก
ไหนดูการถ่ายรูปผีหน่อยหน้า3ดาวคนมันเก่ง <laughs>
คุณภาพในการอัดวิดีโอ
ข่วยแตก
เออเยี่ยมหูแตกที่ แต่เกลือไม่เหยียบเลยนะ
ก็เป็นไปได้ว่าเราจะวางผิด เพราะเมื่อกี้ มันอะวิ่งเร็วเกินที่มันจะไปเกิดห้องครัวเพราะถ้ามันห้องครัวป่านนี้ยังไงก็หลบทันอยู่แล้ว เพราะเมื่อกี้ อยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำอยู่ตรงไอ้โคมไฟอะโคมไฟ ตั้งโต๊ะอะ
อ่า
แล้วก็วิ่งเข้าตู้วิ่งเข้าทันปิดทันแต่ว่าเหมือนมันเปิดมันวิ่งมันเห็นอะมันวิ่งเร็วแล้วก็แง้มแล้วก็ฆ่าเลย ซ่อนไม่เนียน ก็คือเรา
ไม่เนี่ย
มันอะเห็นเราซ่อนก็เลยตาย ไม่ฮันตุก็ Revenant แต่ Revenant อ่ะมันเลยสายตาไปแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นฮันตุเนี่ยแหละ รอฮันตุแล้วกันผิดก็ช่างมันอี
อ่ะเหี้ย
ไม่อยากเสียของ ไปเลย อ้าว
อี
Revenant อะ ทำไมมันต้องอยู่ในสองตัวเลือกตลอดเลยวะ
กูไม่อยากเจอผีกูไม่อยากเจอตัวเหี้ยเนี่ย
ทำไมมันต้องอยู่ในสองตัวเลือกมันจะต้องแบบสับสนนะตัวใดตัวหนึ่งอะ แล้วมันต้องอยู่ในสองตัวเลือกตลอดเลยอะโอ้ยนอ อีผีลักซ่อนเอ้ย เฮ้ย